สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับคือ สาม วันก่อนการปิดสงกรานต์นะฮะช่วงนี้ก็ตลาดยังคงเป็นไซด์เวย์นะครับกรอบแนวรับก็ยังอยู่ที่ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ กรอบแนวต้าน หนึ่งห้าแปดหก ผ่านได้ก็ไป หนึ่งพันหกร้อย จุดนะฮะอันนี้ก็เป็นช่วง สาม วันนี้แต่ว่าผมยังมองว่า สาม วันนี้ตลาดไม่น่าจะไปไหนนะครับยังมองว่า หนึ่งห้าแปดหก อาจจะยังไม่ผ่านนะครับแล้วก็ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ก็ยังไม่น่าหลุดเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดก็คงแกว่งแคบๆในกรอบประมาณ สิบหก จุดอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนในวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดปิดไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ครับบวกไป หนึ่งจุดสี่ นะฮะมาบวกขึ้นในช่วง ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายปริมาณการซื้อขายลดลงนะฮะลดลงไป สองพัน ล้านเหลือ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านนะครับแล้วก็กองทุนในประเทศซื้อสุทธิกับต่างชาติซื้อสุทธิฮะกองทุนกองทุนในประเทศซื้อสุทธิ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านต่างชาติซื้อสุทธิไป สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านช่วงวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับซึ่งเป็นวันที่มีการ <coughs> ประชุมตกลงกันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับสีจิ้นผิงนะฮะก็ปรากฏว่าสิ่งที่คาดไม่ถึงนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศ ประกาศกองเรือนะฮะ ยิงโทมาฮอคใส่ ใส่ ซีเรียนะฮะซึ่งอันนี้ หน้าแตกเหมือนกันนะฮะเพราะยิงไปตั้ง ห้าสิบเก้า ลูกนะครับปรากฏว่าโดนไม่กี่ลูกเองนะฮะเข้าถึงเป้าไม่กี่ลูกซึ่งอันนี้ก็ ดูแล้ว อาวุธไม่ค่อยดีหรือเปล่าหรือว่าอาวุธเก่าไปแล้วนะฮะเพราะว่าในช่วง ห้าปีที่ผ่านมาอเมริกามีการสั่งระเบิดไอ้ ไอ้ขีปนาวุธโทมาฮอคนี่ประมาณ สี่พัน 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 หัวนะฮะก็อาจจะเป็นการระบายระบาย ของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นเครื่องบ่งชี้นะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์นี่เขามีมีเป็นคนแปลกๆนะฮะออกจะบ้าๆนิดๆด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ สิ่งที่ตามมาก็คือ เราต้องอย่าลืมอย่าลืมนะครับว่าทางอิรักนะทางอิหร่านทางอิหร่านซีเรียเกาหลีเหนือรัสเซียพวกนี้เป็นกลุ่มกลุ่มพวกเดียวกันคือรัสเซียก็ส่งอาวุธให้กับพวกนี้นะฮะแล้วก็ส่วน ส่วน ล่าสุดอเมริกาก็จะมีการย้ายเรือนะฮะเรือที่เรียกว่าคาคาวินสัน คาวินสันนั้นที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับพร้อมจับเรือพิฆาตเรือ cruiser นะครับอันนี้เขาเรียกว่าคาวินสัน Strike Group นะฮะพวกนี้ก็เป็นเรือที่ มีทั้งบรรทุกเครื่องบินติด ติดขีปนาวุธนะฮะแล้วก็จะมีไอ้พวกขีปนาวุธนำวิถีสกัดขีปนาวุธอีกทีหนึ่งเข้าไปยังคาบสมุทรเกาหลีนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่เคยดีครับทำให้คาบสมุทรเกาหลีนี่ร้อนขึ้นมานะฮะเพราะนั้นช่วงนี้ ก่อนสงกรานต์ผมคิดว่านักลงทุนก็คงไม่อยากจะถือหุ้นเท่าไหร่นะครับขายไปก่อนตัวไหนกำไรขายไปก่อนแล้วก็ถ้ามันดียังไงเดี๋ยวหลังสงกรานต์ค่อยมาว่ากันนะครับเพราะว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าช่วง สิบถึงสิบ สิบหกเมษายนจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เวลาทำอะไรเขาก็ ทำเลยเขาไม่เกรงใจใครนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นข้อยืนยันว่า ทั้งกลุ่มยูโรโซนนะฮะก็เป็นทาสของอเมริกานะครับคือคืออเมริกาเวลาทำนอกเหนือจากจากกฎนาโต้ก็ไม่มีใครมาโต้แย้งไม่มีใครว่าอะไรนะครับก็เงียบกันหมดนะฮะจ่อยกันหมดเพราะว่าเศรษฐกิจตัวเองไม่ค่อยดีนะครับไม่กล้าหือนะฮะซึ่งอันนี้มันก็เป็นเป็นเป็นการบอกอะไรลางๆอย่างหนึ่งนะฮะส่วนการเจรจาระหว่างอเมริกากับจีนก็ไม่ประสบผลสำเร็จครับมีการเลื่อนไปอีก เลื่อนเวลาเจรจาออกไปคงคงไม่ประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับเพราะว่าเจรจาไปสีจิ้นผิงก็ไอ้นี่ก็ไปโจมตีทางรัสเซียไปนะทางซีเรียไปนะฮะ ก็ดูแล้ว มั่วๆไปหน่อยนะครับแล้วก็โทมาฮอคเองก็ไม่ค่อยดีนะฮะยิงไปห้าสิบเก้าลูกเข้าเป้ายี่สิบสามลูกนะครับไอ้ที่ตุปัดตุเป๋นี่เต็มเลยแสดงว่าอาวุธมันมันมันแย่แล้วนะครับก็เป็นคงเป็นการระบายอาวุธออกนะฮะออกทิ้งน้ำนะครับแล้วก็ในช่วงที่ ส่วนหุ้นอเมริกาลงนิดหน่อยหุ้นอเมริกาลงไม่มากนะครับ หุ้นกลุ่มน้ำมันขึ้นกลุ่มกลุ่มขายอาวุธขึ้นฮะกลุ่มขายอาวุธก็จะมีพวกเขาเรียกว่าพวก พวกล็อกฮีดมาตินนะฮะพวก เรเรเชียนนะครับพวกนี้ก็บวกขึ้นมานะครับอันนี้เป็นหุ้นที่ขายขายอาวุธสงครามนะฮะ ส่งผลให้เช้านี้ตลาดเอเชียส่วนใหญ่เปิดลดลงนิดฮะแต่ลงไม่เยอะนะครับเพราะว่าก็ยังมองมองว่าเอ๊ะมันจะมันจะลุกลามหรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นการขายลดความเสี่ยงกันละครับนะฮะส่วนตัวตลาดหุ้นญี่ปุ่นขึ้นเนื่องจากว่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์กลับทิศมาแข็งค่าขึ้นเงินสกุลเอเชียอ่อนค่าลงนะครับเช้านี้เงินบาทก็กลับทิศมาอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกสอง จากสัปดาห์ที่แล้ว สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะฮะแล้วก็ตัว ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นฮะพุ่งขึ้นตอนนี้ขึ้นมาทะลุขึ้นมาทำนิวไฮในรอบหนึ่งเดือน ห้าสิบสองจุดสี่สอง ครับก็คาดว่าคงจะมีลักษณะ sideway ถึง sideway up จากความกลัวสงครามแล้วครับแนวรับก็เป็นห้าสิบครับแนวต้านห้าสิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กลุ่มพลังงานกลุ่ม กลุ่มพลังงานปรับขึ้นเราก็เลยมองว่าเซ็ตน่าจะเป็นแนวโน้ม sideway ออกด้านข้างนะครับวันนี้ตลาด sideway ฮะ sideway กรอบแนวรับ หนึ่งห้าเจ็ดแปด หนึ่งห้าเจ็ดสี่ กรอบแนวต้าน หนึ่งห้าแปดหก หนึ่งห้าเก้าศูนย์ นะฮะส่วนหุ้นในหุ้นเด่นใน Weekly Guru ของเราก็มีตัวที่เราคาดว่าผลประกอบการออกมาดีนะครับก็จะมี บี บี แอล กับ Stake นะฮะหุ้นเด่นรายวันก็มีปูนใหญ่ครับปูนใหญ่ เค ที บี ทหารไทย แล้วก็ TISCO นะครับ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ ฮะ เซ็ต ห้าสิบ ยังคง sideway แต่ยังแนะนำ Open Long นะครับถึงแม้จะมีปัญหาในเรื่องของคาบสมุทรเกาหลี แล้วก็ปัญหาในเรื่องของที่ที่ตะวันออกกลางก็ตามนะฮะ เซ็ต ห้าสิบ ปิดไปบวกไปสามจุดนะฮะอยู่ที่พันกับสามแนวต้านวันนี้พันกับห้ากับพันกับแปดนะฮะส่วนแนวรับเก้าเก้าแปด เก้าเก้าห้าเอ่อหรือผมคิดว่า Open Long หรือไม่ก็อยู่ใน Square Position นะฮะถ้าลงมาแรง Open Long ขึ้นไปปิดนะฮะถ้าขึ้นไปยังไม่ผ่านพันกับห้าก็ Open Short ลงมาปิดนะครับถ้าผ่านพันกับห้าได้ก็ไปพันกับยี่สิบนะฮะส่วนราคาทองคำขึ้นแต่ไม่เยอะนะฮะบวกไป บวกไป บวกไปศูนย์คือไม่ขึ้นเลยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง นะครับแนวรับวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ทองคำไทยบวกไปห้าสิบ ห้าสิบ จุดนะฮะอันนี้บวกจากการอ่อนค่าของเงินบาทอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อยยี่สิบ นะฮะแนวรับก็ สองหมื่นสามร้อย แนวต้านก็ สองหมื่นเจ็ดร้อย นะครับสวัสดีครับ